สวัสดีจ้าพี่น้องปกปายทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะ ไปเที่ยวจ้ามื้อนี้ยายพาไปเที่ยวไปจ้าไปลุย เบิ่งจ้ะพี่น้อง เฮือนหลังนี้งามอยู่เด้อเนี่ย มันเป็นน้ำแข็งแล้วพี่น้อง ข้างทางเป็นน้ำแข็งแล้วไปเบิ่งน้ำตกจ้ะ นี่จ้ะ น้ำตกงามงาม
Ja, da werden wir schon nicht rein.
ข้างหลังภูเขากับหิมะลงแล้วจ้ะแต่ว่าลงบ่ทันหลาย ลงแน่นิดหน่อย บ้านหลังนี้ยังสิหนาวคัก ขาวอากลากอยู่ ทางเมืองไทยบ้านเฮาก็สิเอิ้นแม่คะนิ่งเนาะจ้ะ เนี่ย หญ้าก็กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วจ้ะ บ้านหลังอีก บ้านหลังหนึ่งจ้ะคลองน้ำ ติดกับคลองน้ำเลย หน้าบ้านติดแม่น้ำหลังบ้านติดภูเขานี่จ้ะ บ้านหลังนี้เลยอยู่ในหุบเขา เฮ้ย เอาอันใหม่มาให้กู เอาออกให้ได้ไหมเหรอย่างเหรอบ้างเด้อมึน เนี่ย ไปผุนเฮลิคอปเตอร์อย่างโดรน มันจะเขาเจ้าถ่ายโดรนใช่ละ นี่ ค่ะพอดีเห็นอยู่ในกล่อง คนมาเที่ยวเขาเจ้าถ่ายโดรน De to filmer. Ja.
Du har sånt i lov?
Nei, ikke for meg. Ja. เห็นไฟแวบๆอะจ้ะ เนี่ย น้ำเย็นก็น้ำแข็ง แสงก็บ่ พอ
Kjøre inn da til fossen før det blir mørkt, eller?
Ja, må vente på.
20 minutter til å kjøre.
Ja. มีแดดนิดนึงทั้งภูเขา
อืม
วันอาทิตย์ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ขับรถเที่ยวเลาะเล่น ว่างๆ ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัว
แม่น ขึ้นฮอดขับเลาะว่า <laughs> หน้าซัมเมอร์ ตาแนมหาแต่เห็ด
<laughs> อีหลีแหละ ขี่รถไปไสก็เลี้ยวออกหน้านอกรถก็สิเบิ่งหาแต่เห็ด
เออ
โซเฟอร์ โซเฟอร์พาเที่ยว
Der er ski.
จ้ะ
Ski.
อืม
ขาวอากลากข้างทางนี่ก็เป็นน้ำแข็งจ้ะพี่น้อง
อืม Ja.
Noen må stoppe
Ja, men det er greit at i dag nå jeg kommer hjem, jeg ringer deg, Ilja.
fossen.
Ja. Ja, det går så, men det går fint. Ja. Ja, ha det, ha det.
Ha det, ha det.
โอ้โทรศัพท์
Tullasapp, tullasapp.
โทรศัพท์โทรศัพท์
Det er kanskje akkurat nok lys igjen til at du får filma bort til fossen. Har du hua eller har du lue?
Ja.
Ja, hva har du, hua eller lue?
Lue.
Lue?
Ja.
เบิ่งจ้ะพี่น้องขาวๆนะหิมะเด้อจ้ะ
Hua.
Hua.
Du kan gå på kjøttet.
นี่จ้ะมีคนขึ้นคนลงประจำตลอดนะจ๊ะแฟนยายกำลังลงมายายบ่ขึ้นไปจ้ะหนาวแห้งอยู่นี่ก็หนาวเหรอก็เลยบ่อยากขึ้นไปทางเทิงหุ่นเปียกจ้ะขึ้นไปทางเทิงน่ะมันถึกละอองน้ำลืมมาถุงมือมาใส่น้ำอะมือเย็นจนสิเป็นน้ำแข็งแล้วพี่น้องเอ้ยเย็นแห้งนี่จ้ะแฟนยายกำลังลงมาอ่นโมกำลังยางมาน้ำฝน <laughs> มันหนาวกูเลยบ่ขึ้นไป <laughs> กูย่านเสียกูเปียก แต่ตอนนี้ร่วมโต
ว่าคืองามแท้
เอองามจ้ะก็เดี๋ยว
<laughs>
Ja.
Ja.
Og godt.
ตอนนี้เขาก็ยังกำลังสิพากันย่างลงนะจ๊ะ
Du må jo ta bilde utover da, det er jo så fint med snø på fjellet.
ย่างลง ไป เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะจ้ะ
Så får du ikke gå helt opp.
ค่ะ โอ้ยเรานี่งาม
นี่คือทายของเก๋ เป็นเด็ก นี่ ไม่ได้เห็นว่านั่น ยุ่งน้ำอีหลีน้องหนึ่งเนาะ
ตอนนี้จักโมงแล้วหน่อย
4 โมง
โอ้โอ้โอ้ย ติ๊กติ๊ก ตอนนี้ก็ 4 โมงแลงนะจ๊ะพี่น้อง กำลังสิมืดตื้อๆแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เย็นคัก เย็นคักเย็นแน่ จนมือสิแข็งหมดแล้ว
เราก็เอาถุงมือมาก่อน
เออ บ่คิดพ้อนะ เพราะว่าสิมาไกลปานนี้แล้วทีแรก ก็เลยบ่ได้ นี่จ้ะ มันเป็นน้ำแข็ง ต้องย่างแบบระวัง ค่อยย่างไปช้าๆนะ ไปไวบ่ได้ อันตราย ปีกายนี่ยายโดนัทล้มเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้อง เจ็บหัวเข่าอยู่เป็นปี โอ้ย ความเย็นนี่สุดๆ ปานเอามือไปแช่ไว้ในช่องฟรีซ รู้สึกได้เลยว่ามือเย็น แบบปวดเลยนะ โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วเนาะจ้ะเนาะ ต้องค่อยย่างจ้ะ เพราะว่าถนนลื่น เป็นน้ำแข็งเนาะจ้ะพี่น้อง ค่อยย่าง ย่างแบบระวังระวังน่ะ ถ้ามื่นก็หัวฟาดพื้น อุ้ย มือเย็นจนมือเป็นน้ำแข็งไปครึ่งหนึ่งละมั้งเนี่ย เย็นแฮง สุดยอด เสียงรถ ได้ยินเสียงรถบ่พี่น้อง เสียงรถขวดคาดขวดคาด ระวังเด้อหน่อย